สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ภายในงานการเสริมสร้างความสามารถในการบริหารจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชนด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ภายใต้คอนเซปต์ Smart Tech Smarter Logistics เทคโนโลยีล้ำหน้า ขับเคลื่อนโลจิสติกส์ไทยค่ะ กิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการโลจิสติกส์ตลอดซัพพลายเชนด้วยกลยุทธ์ Supply Chain Visibility ภายใต้โครงการส่งเสริมความสามารถดำเนินธุรกิจให้กับผู้ประกอบการอุตสาหกรรม ด้วยการบริหารจัดการโลจิสติกส์ที่มีประสิทธิภาพอย่างยั่งยืน
เอส ซี วี Supply Chain Visibility นะครับ เปลี่ยน Supply Chain ให้กลายเป็นเกมที่มองทะลุได้ คนที่รู้เร็วก็ชนะนะครับ คนที่รู้ช้าตั้งตัวไม่ทันก็แพ้นะครับในเกมของธุรกิจ เอส ซี วี คืออะไรก็คือช่วยให้กับเราเนี่ยมองเห็นทุกอย่างใน Supply Chain ได้นะครับ แล้วก็บอกว่าไม่ใช่แค่เทคโนโลยีนะครับ แต่คือการตัดสินใจที่เร็วกว่า
กิจกรรมบูรณาการระบบการจัดการโลจิสติกส์ด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศ Logistics Integration System ภายใต้โครงการส่งเสริมความสามารถการดำเนินธุรกิจให้กับผู้ประกอบการอุตสาหกรรม ด้วยการบริหารจัดการโลจิสติกส์ที่มีประสิทธิภาพอย่างยั่งยืน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยอาจารย์บัญชา ลิมปาภากร ผู้จัดการโครงการระบบการจัดการโลจิสติกส์
อา ร์ พี เอ คืออะไร มันเป็นตัวช่วยในการเชื่อมโยงเทคโนโลยี เชื่อมโยงข้อมูลสารสนเทศยังไงบ้าง
อาร์ พี เอ เนี่ยมันจะเป็นซอฟต์แวร์เสมือนอะ robot เสมือนที่จะเข้ามาช่วยจัดการกระบวนการงานที่ซ้ำๆให้ระยะเวลานะครับมันกระชับลงนะครับคืนเวลาให้กับคนทำงาน
จากการที่เราเข้าสถานประกอบการทั้ง สิบ กิจการเนี่ยเราพบว่าผู้ประกอบการเนี่ยมีความต่างกันค่อนข้างเยอะ ซึ่งทางทีมที่ปรึกษาเข้าไปค้นหาว่าความสูญเปล่าตรงนี้เนี่ยเราจะลดโดยใช้เครื่องมืออะไรบ้าง เครื่องมือตัวนึงที่เรามองเห็นก็คือ อาร์ พี เอ ตัวนี้แหละ
กิจกรรมการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชนด้วย Data Analytics Solution ภายใต้โครงการส่งเสริมความสามารถการดำเนินธุรกิจให้กับผู้ประกอบการอุตสาหกรรม ด้วยการบริหารจัดการโลจิสติกส์ที่มีประสิทธิภาพอย่างยั่งยืน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยอาจารย์มงคลพัชรดำรงกุล ตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน
ถ้าวันหนึ่งคุณจำเป็นต้อง ทำตัวเองหรือองค์กรของเราให้มันมีความเป็นดิจิตอลมากยิ่งขึ้น นี่คือโครงการที่กองโลจิสติกได้สนับสนุนส่งเสริมและก็ทำให้เกิด วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่า แล้วถ้าวันหนึ่งคุณจะเปลี่ยนไปสู่กระบวนการทำงานที่เป็นดิจิตอลมากยิ่งขึ้น คุณต้องทำยังไง
ในช่วงเสวนาช่วงนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเทคโนโลยีพลิกโฉมโลจิสติกไทยค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยการใช้เทคโนโลยีพวกนี้คือทำได้ง่ายขึ้นขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะนะครับ ทั้งในเรื่องของต้นทุนความสะดวก เพราะฉะนั้นเริ่มต้นใหม่ได้ครับ เริ่มต้นวันนี้เลยครับ เทคโนโลยีจับต้องได้ง่ายขึ้น และต้นทุนถูกยิ่งกว่าเดิม
เราพูดถึงเรื่องของคำว่า sustain นะครับ sustainability ก็คือความยั่งยืน ทุกท่านทราบความหมายดีนะครับ แล้วก็กระแสเรื่องของ green ต่างๆ มามากมาย แต่ข้อสำคัญเลยครับ จะ sustain ได้ ผมว่าต้องมีเรื่องของ collaboration mindset นะครับ ที่เราจะต้องอยู่ร่วมกัน เราทำคนเดียวไม่ได้ครับ และต้องให้โอกาสด้วย เพราะว่าใน chain เราเนี่ยมันจะมีทั้งเล็กทั้งใหญ่ แต่ทุกอย่างเนี่ยจะเล็กจะใหญ่เนี่ยสุดท้ายคือต้องช่วยกันส่งเสริมแล้วก็จับมือไปด้วยกัน
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานกล่าวแสดงความยินดีกับผู้ประกอบการที่ผ่านการเข้าร่วมโครงการและปิดโครงการ
กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมในกองโลจิสติกส์เป็นหน่วยงานที่จะพัฒนาแล้วทำให้ผู้ประกอบการไทยเนี่ยสามารถใช้ โน้ตฮาวเทคโนโลยี ต่างๆเนี่ยเพื่อให้การทำงานได้ ความแม่นยำความรวดเร็ว